สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้มาดูฟ้าแปลกๆ สีเปลี่ยนเปลี่ยนนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ จะเป็นสีเหลืองทองมากๆ แจ่มมากๆเลยนะคะ แต่ทำไมกล้องเป็นแบบนี้ ทำไมมืด นี่ค่ะ ท้องฟ้ามีสีเปลี่ยน มีสีแปลกมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ฝนตกหนักไปเมื่อตอนบ่ายสามโมงกว่าๆนะคะ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เป็นแสงสีแปลกๆ บ้านไร่วังพยอมก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีที่สว่าง เหมือนสีทองก็เหมือนนะคะ เจิดจ้ามากๆเลย บ้านไร่วังพยอมก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ท้องฟ้าสดใสนะคะ แต่แถบทางทิศตะวันออกจะเป็นสีแบบนี้นะคะ แปลกมากๆในวันนี้เป็นสีที่แปลกๆนะคะ เลยมาถ่ายในยามเย็นนี้ก็เลย มาถ่ายดอกสโหน่ให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะ อันนี้เป็นสโหน่เกษตรนะคะ เป็นสโหน่ดอกใหญ่นะคะ สีท้องฟ้าจะสว่างสดใสนะคะ แต่เวลาถ่ายภาพออกมากลับมืดครึ้มได้ แปลกมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สีเขาจะเจริญจำรัดมากเลยนะคะ แต่ถ่ายออกมากลับเป็นสี แบบนี้นะคะ ใกล้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เลย เห็นว่าสีท้องฟ้าแปลกและก็เปลี่ยนนะคะ ก็เลยออกมาถ่ายในวิวทิวทัศน์แบบนี้นะคะ พอฝนเพิ่งซาเม็ดลงไปนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆหลายๆตัวนะคะ นี่ค่ะ จะมีเพื่อนที่เป็นบอดี้การ์ดนะคะ นี่ค่ะ จะโดดได้ด้วยนะคะ อ้วน นี่ค่ะ หมอกเริ่มหนาแล้วนะคะสำหรับบ้านไร่วังพยอม จะให้ดูวิวทิวทัศน์นะคะสำหรับวันนี้ ว่าพระอาทิตย์กำลังจะตก รับเหลี่ยม เมฆไม้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะได้บรรยากาศที่มืดครึ้ม หลังฝนตกไปเมื่อสักพักหนึ่งนี้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมทิวทัศน์ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ